สวัสดีนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะ คุณเขาลง TikTok ไว้ feel อย่างได้เลยนะทุกคน
โอ้ฉันรอรักช่วยจางหายไปจากใจฉัน
แล้วคุณเขามีทำงานนะ ถ่ายงานของช้างนะทุกคน
นิกกี้พรุ่งนี้ทำงาน
เคสตกใจ
อุ้ยทำงาน8 โมงเช้าเลยน้องพลอย
ถ่ายอะไรอ่ะอู้พี่ปันวันนี้
ถ่ายของช้างอะดิ
อ่าที่ไหนอ่ะ
แถวอะไรนะ ยังไม่ดู location เลยอะ
แล้วตอนกลับบ้านนะทุกคน คุณเขาก็ไลฟ์ด้วย เราลงไลฟ์ไว้แล้วนะทุกคนก่อนหน้านี้ตามไปดูกันได้ แล้วหลังจากนั้นนะทุกคน เมาส์กับเพื่อนๆก็มาที่บ้าน มากินดินเนอร์วันเกิดเมาส์นะทุกคน บรรยากาศคือน่ารักมากอบอุ่นมาก
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อายุเท่าไหร่แล้วเมา
33ครับ
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
อวยพรหน่อยปอย
อวยพรหน่อยปอย
ขอให้ได้ลูกเร็วๆนะ
เออ
ขอให้กิจการที่เราทำอยู่รุ่งเรืองนะแล้วก็หนูจะอยู่เป็นกำลังใจพี่มาข้างๆอย่างนี้ตลอดไปเลยจ้า
ขอให้มีลูกสาวแล้วก็ยกให้กู
เออ
อยากมีอยู่อยาก
Godfather เหรอ Godfather
Godfather อวยพรอยากให้มีลูกสาวขอบคุณครับ ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันโอเค
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
ไปสองคนผมเรียก
Happy birthday to you.
เย้
อายุเท่าไหร่แล้วเมา
33ครับ เลขสวยครับอวยพรหน่อยปอย
อวยพรหน่อยปอย
ขอให้ได้ลูกเร็วๆนะ
โอ้ย
ขอให้กิจการที่เราทำอยู่รุ่งเรืองนะแล้วก็หนูจะอยู่เป็นกำลังใจพี่มาข้างๆอย่างนี้ตลอดไปเลยจ้า
ขอให้มีลูกสาวแล้วก็ยกให้กู
อยากมีอยู่อยาก Godfather เหรอ Godfather
Godfather Godfather อวยพรอยากให้มีลูกสาว ขอบคุณครับ
แล้วคุณเขามีแวะไปหาคุณแม่ของน้องสาลี่ด้วย เห็นบอกว่านานๆเจอกันทีนะทุกคน แล้วตอนนั้นน้องสาลี่ก็ไลฟ์ด้วยนะ คุณเขาก็มีโบกมือทักทายนิดนึงด้วย ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย